สวัสดีครับ หน้างานขอนแก่นครับ ไปเลย ไปเลย ทางก็แข็งแล้วครับ นี่วนกันพอดีครับ ห้าคัน เราใช้รถอยู่ห้าคันครับ ทีมงานเรา อันนี้ขับโดยเสี่ยคริสครับ อ๋อ ตอนมาก็จะมีลูกน้องประจำนะครับ ประจำตำแหน่งกันทุกคน ไอ้คันนี้ก็ไอ้แม็กขับนะครับ เสี่ยคริสก็จะขับรถไถ นี่ ส่วนรถบริษัทเราก็มีอยู่ห้า รถร่วมมาสอง อันนี้ได้ข่าวว่าเราจะมางานขอนแก่นนะครับ นี่คืองาน อันนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็บอกทีมงานครับ บอกทีมงาน ลูกน้องที่ไม่มีงานที่จะไปต่อในแถวบ้านเราก็เริ่มหมดแล้วครับ อันนี้เราก็ได้งานตรงนี้ก็เลย นี่เดินทางมาไกลครับ ขอนแก่น อันนี้ก็ใช้หัวลากนะครับ จ้างหัวลาก 10,000 กว่าบาท นี่ย้ายรถเครื่องจักรเรามา ส่วนหกล้อก็พากันขับตามมาครับ ทีนี้ก็คุยกันแล้วนะครับ นี่คุยกันว่า ใครจะมาบ้างนะครับ สำหรับมาวิ่งงานที่ขอนแก่น อันนี้ต่างคนก็สมัครใจมานะครับ ไม่ได้บังคับ ใครมาก็มา ใครไม่มาก็มีงานให้ทำอยู่ที่บ้าน แต่ก็สมัครใจมาครับ อยากมา นี่ก็ให้ประจำตำแหน่งเลยครับ แมคโครก็จะเป็นนายแงบนะครับ ที่มาขับประจำ 1 ปีแล้วครับ ส่วนคันนี้ก็ไอ้กร กรก็ติดทหาร แต่ก่อนก็เป็นลูกน้องเก่า ติดทหารก็ไปทหาร ตอนนี้ก็ออกมาแล้ว ส่วนนี้ก็ไอ้เบิร์ดนะครับ นี่ก็อยู่มา 2-3 ปีแล้วครับ เบิร์ด แล้วก็จะมีสาวจอยกับธง ธงก็มาอยู่ได้ปีแล้วครับ อันนี้เราไม่ได้บังคับนะครับ เราบอกความสมัครใจมาเลยครับ ใครมาก็มา ใครไม่มาเราก็จะหาคนที่เขาพร้อมที่จะมา อันนี้ก็มาถึงก็วิ่งได้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ปัญหาก็เกิดนะครับ ปัญหาเกิดเลยครับ มาได้ไม่กี่วันครับ อยากกลับบ้าน ไอ้แม็กครับ ไอ้แม็ก ที่ขับรถดำของเสี่ยคริสน่ะ อันนู้นก็ แล้วก็ไอ้รถของไอ้บอย หกล้อไอ้บอย ตอนแรกผมก็บอกว่าผมจะมาลองดูงานก่อน แต่ว่าจะมา มา มา เวลามาแล้วอยากกลับ ลูกน้องไม่อยู่ นี่ ผมก็เลยขับมาส่งไอ้บอยครับ มาส่งไอ้บอย เพื่อมาเอารถหกล้อกลับ แต่พอมาถึงครับ ไอ้แม็ก ไปจอดรออยู่ตรงแคมป์เลยครับ ไปไอ้ที่เราพักกินข้าวกัน ลูกน้องไอ้บอยก็ไปจอดรอครับ มันไม่วิ่งงานนะครับ ลูกน้องไอ้บอยนี่ โทรแจ้งลูกพี่ตอนคืนว่าให้มารับ แต่ตอนเช้าเขาวิ่งงานมันไม่วิ่งนะครับ มันจอดเลย จะกลับบ้านอย่างเดียวครับ แต่แทนที่จะวิ่งงาน รอก็ลูกพี่มาค่อยไปก็ได้นะครับ แต่มันไม่วิ่งเนี่ย มันนั่งอยู่กับรถไอ้กรทั้งวัน เกือบครึ่งวันอ่ะ พอผมมาถึงก็ เห็นไอ้ลองกอง ไอ้ลองกองนี่มันเป็นลูกน้องของไอ้บอยเขา แล้วก็เห็นไอ้แม็กอยู่ที่แคมป์นะครับ ที่เราพักกินข้าวกัน ผมก็ถามว่า เอ้า ทำไมขึ้นมา ไม่แม็ก ก็บอกว่าไปหาอะไรกิน ลงจากรถนะครับ มารับไอ้กอง ไอ้บอยมารับไอ้กองก็ บอยก็ลากลับเลยครับ แต่ไอ้แม็ก อยู่ดีๆครับ บอกว่าจะกลับด้วยเลย เนี่ย โดยไม่ได้บอกล่วงหน้าอะไรเลยครับ มันบอกว่าจะกลับเลย กลับเพราะไอ้บอย ผมก็ว่า เอา แล้วมาแล้วใครจะขับล่ะ รถไถเสี่ยคริสเขาก็ขับ ถ้าไอ้แม็กมาอยู่ก็ให้คริสขับหกล้อ ถามมัน มันไม่ตอบ มันวิ่งขึ้นรถเลยครับ เอาข้าวของขึ้นรถกลับบ้าน บอกว่ากลับ 2 วัน มันก็กลับไปเลยครับ อันนี้ผมก็มาส่งไอ้บอยเสร็จ ผมก็ต้องมาอยู่นี่ อยู่ดูหน้างาน แล้วก็ขับรถไถให้ 2 วัน วันนี้วันที่ 3 วันที่ 3 ก็เก็บทางเก็บอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็จะเดินทางกลับครับ เพราะว่าผมก็ต้องส่งแฟนเขาไปขายของที่บ้าน อันนี้ถ้าไม่มีใครขับก็เดี๋ยวน่าจะไป เดี๋ยวก็จะให้ก๊อฟส่งมานะครับ ผมก็จะกลับมาคืน น่าจะมานอนพักอยู่นี่ จนเสร็จงานล็อกนี้เลยครับ นี่ อันนี้อาจารย์แง้ม ทำงานแบบว่าไม่รู้จักโตนะครับ มาอยู่กับทีมงานนะครับ สองสามรอบแล้วครับ สำหรับไอ้แม็ก ก็ให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสปรับปรุงตัวแล้วก็ให้อยู่กับทีมงานเรา แต่ไม่โตครับคนคนนี้ ครั้งนี้ก็น่าจะครั้งสุดท้ายแล้วครับ น่าจะไม่ให้โอกาสอีกแล้ว เพราะว่าเบื่อครับ นี่ให้ยืนหลังเสือก่อนครับ เพราะว่ารถรอ ผมเลยให้ยืนหลังเสือ ตอนมาเราบอกแล้วนะครับ ใครไม่พร้อมหรือว่าใครที่มานี่ก็ให้บอกนะครับ เราก็มีงานอยู่ที่บ้านให้ทำอยู่ ก็ตัดสินใจมา มาแล้วการลงทุนการเดินทางนะครับ มันไกล ต้องไปต้องมาสองสามรอบ แต่ละครั้งก็ค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมัน ค่าอยู่ค่ากิน มัน ถ้าเราไม่มาเลยก็ไม่ได้นะครับ เราต้องมาดู เพราะเราก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วง ไม่ใช่ว่าเราอยู่บ้านนี่จะอยู่แบบสุขสบายนะครับ เราอยู่ก็เป็นห่วง ดินน่วม ดินน่วม เอา ผลักหน่อย ผลักหน่อย โอ้ ใส่เยอะนะแงบนี่ เนี่ยดูเขาครับนี่ เขาก็มานะครับ นี่มาตามลูกพี่เขามา ไม่มีใครกลับบ้านนะครับ มีไอ้แม็กคนเดียวครับ ไปเนี่ยถ้ารู้จักบอกหรือว่า มีปัญหาอะไรบอกหรือว่า อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ จอดรถเอารถไปจอดทิ้งแล้วก็กระโดดขึ้นรถไปแบบ โอ้ ทำได้แสบครับ เนี่ยดูลูกน้องเขาครับ นี่เขาวิ่งกันพรวดปาดพรวดปาดเนี่ย เนี่ยของเราก็มาก็เนี่ย ก็ทำงาน เอา ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอระบายหน่อยครับ ถ้าไปรู้จักบอกรู้จักกล่าว ไม่โกรธครับ ไม่โกรธ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าทำได้แสบอยู่ เอา ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เรื่องลูกน้อง สวัสดีครับ